ตึกสัญลักษณ์ของเพิ่นนี่ตึกนี้
ไม่เอาน้ำมันอร่อยลูก มีรสชาติเค็มๆหน่อย
แบงค์ลาวนี่ขายยังไงฮะ ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีวงการพระเครื่องใหญ่อันดับหนึ่งในโลกเลยท่ามหาราช เห็นวิวแบบนี้เลย เดี๋ยว Padubdin ว่าจะลองยางเข้าไป ธรรมศาสตร์เนาะมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ย่างออกไปท่าพระจันทร์อีกเบื้องหนึ่งต่างไปเบื้องได้ว่าด้านในของธรรมศาสตร์นี่ตอนนี้เป็นจังไดก็เคยเข้าไปอยู่แต่บ่แน่ใจเพิ่นสิให้เฮาย่างเข้าไปบ่เดี๋ยวลองไปเบิ่งว่าเพิ่นสิให้เฮาย่างเข้าไปบ่ นี่ครับก็เข้ามาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อันนี้เป็นแผนที่ในมหาลัยแต่ว่า อันเบิ่งบ่ค่อยเห็นละ เป็นมหาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศไทย มีอยู่หลายบอนนะอันนี้จะเป็น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รังสิตป่ะ แต่ว่าบอนนี้ฮั่นน่าจะเป็นเจอหน่อยสำนักงานใหญ่ป่ะเรียกเขาเอิ้นว่าจังไดวะประเด็นกับบ่ฮู้ว่าใช้คำศัพท์ว่าจังไดล่ะ เป็นบอนใหญ่หั่นนะ แล้วก็เขาเจ้าก็มีสาขาออกไป แต่บ่แน่ใจว่าบอนนี้เป็นบอน สำนักงานใหญ่บ่หรือว่าอีกบอนหนึ่ง แต่แถวนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางบ่หรือจังได มีหออย่างนี้ เบื้องทางนอกคือว่าบ่ได้ใหญ่ได้พอเข้ามาข้างในแล้วก็ใหญ่เลยด้านในนี่ คณะนิติศาสตร์นะทุกคนนิติศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับกฎหมายนะ Faculty of Law อันนี้เขาเจ้าก็จะให้ นักศึกษามานั่งอ่านหนังสือบ่อย่างซี่นะมีโต๊ะมีตังอยู่นี่ เดี๋ยวเขาก็บ่ฮู้ว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใดแล้วเดี๋ยวจะย่างเลาะไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคณะ นิติศาสตร์นะหรือว่าคณะกฎหมายนั่นเอง อ๋อเป็นบ่อนห้องเรียนครับเจ้า เท่าที่ Padubdin ฮู้มาเนาะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่ เขาเจ้าสิเด่น เรื่องกฎหมายเนาะ แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลเขาเจ้าสิเด่นเรื่อง หมอเรื่องแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น เด่นเรื่องใดวะบ่แน่ใจละเด่นเรื่องสถาปัตย์บ่เรื่องการออกแบบอหย่างประมาณนั้นนะบ่แน่ใจละ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังแล้วบ่ฮู้บ่แน่ใจ อันนี้เป็นเดินอยู่บนนี้นะจะมีสนามเตะบานของธรรมศาสตร์ เป็นเดิน จังไดเขาย่างไปทางไหนย่างเข้าไปทางพุ่นบ่ ນີ້ອາຄານນີ້ <laughs> ບາງອັນ Padubdin ກໍອ່ານຍາກເລີຍ ແລ້ວລອງຍ່າງເລາະໄປນະ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະມີງານອີ່ຫຍັງຢູ່ເດີ່ນກິລານີ້ ຄະນະນິຕິສາດ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນດ້ານໜ້ານະ ເມື່ອກີ້ນີ້ Padubdin ຍ່າງໄປໜ້າຈະເປັນດ້ານຫຼັງ. ເຂົາເຈົ້າມີກຽມງານອີ່ຫຍັງຮູ້ອີ່ນີ້ນະ. <laughs> ธรรมศาสตร์นะ ກັບຈຸລາລົງກອນນີ້ຈະເປັນມະຫາໄລທີ່ສອງມະຫາໄລໃຫຍ່ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍມັກມີການແຂ່ງຂັນກິລາກັນລະຫວ່າງສອງມະຫາໄລນະ. ແຕ່ລະປີຫັ້ນຈະມີການເຕະບານຂອງສອງມະຫາໄລນີ້ ມະຫາວິທະຍາໄລທຳມະສາດກັບຈຸລາລົງກອນມະຫາວິທະຍາໄລນະ ສອງມະຫາໄລ <laughs> ເຂົາເຈົ້າກໍມີທີມເຕະບານແລ້ວກໍແຂ່ງກັນໃນແຕ່ລະປີຫັ້ນຢ່າງດຸເດືອດເລີຍ <laughs> ກໍມ່ວນໄດ້ລຸ້ນກັນໄປ. ບ່ອນນີ້ຫັ້ນຈະເປັນຄະນະລັດຖະສາດຫວາ ຄະນະຫຍັງກໍດຽວໄປເບິ່ງກັນ. ອັນນີ້ຫັ້ນຈະເປັນຄະນະວາລະສານສາດ ແລະ ສື່ສານມວນຊົນ ວາລະສານສາດ ແລະ ສື່ສານມວນຊົນ. ຢູ່ໃນຫັ້ນໜ້າຈະມີສັກວັກຊີນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ບໍ່ແນ່ໃຈ. ບ່ອນນີ້ຫັ້ນເປັນບ່ອນຂຶ້ນປາໄສ <laughs> ເຫັນບ່ອນຂຶ້ນປາໄສບໍ່? ມະຫາວິທະຍາໄລທຳມະສາດ ໜ້າຈະເປັນຕຶກສັນຍະລັກຂອງເພິ່ນນີ້ ຕຶກນີ້. ວັນນີ້ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນຕອນແລງໆນະ ຄິດວ່າ ຕອນຊ່ວງເຊົ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງ. ເທິງນີ້ໜ້າຈະເປັນອ່າງເກັບນ້ຳນະ ຢູ່ເທິງນີ້. ນີ້ເປັນອາຄານອະເນກປະສົງ 1 ອາຄານອະເນກປະສົງ 1. ແລ້ວຈະອອກໄປເບື້ອງຟາກພຸ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຈະຍ່າງອອກໄປທ່າພະຈັນ. ມີທະນາຄານຢູ່ນີ້ນຳໄດ໋ ທະນາຄານກຸງໄທ ຢູ່ໃນມະຫາໄລເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີທະນາຄານ ມີຕູ້ ATM ມີຫຍັງ. <laughs> ทางนี้ยังยาวกว้างไปด้านทางในนะแต่ Padubdin จะยางออกไปแล้ว อันนี้ทางออกอะ ทางออกไปหาท่าพระจันทร์ นี่ออกมาแล้วท่าพระจันทร์อยู่นี่ อันนี้เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆนะทุกคน ท่าพระจันทร์คนยังบ่ทันหลายเทื่อประมาณช่วงบ่ายๆหาช่วงแลงๆนะคนจะหลายหลายคนก็จะมาข้ามเรืออยู่บนนี้ไปศิริราชนะ เราจะมีเรือข้ามฟากอยู่นี่ อยู่ตรงกันข้ามกับโรงหมอศิริราชได้บอนนี้นะเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งท่าเรือแล้วก็เดี๋ยวจึงจะ กลับออกมาแล้วจะไปยางหาซื้อยาก่อน จะไปเบิ่งท่าเรือ Padubdin ก็บ่เคยเข้าไปในนี้จักเทื่อ บ่เคยข้ามอยู่บอนนี้จักเทื่อ บริการเรือข้ามฟาก อ๋อต้องซื้อตั๋วซื้ออย่างก่อน ต้องซื้อก่อน บ่ซื้อก็ไปบ่ได้ ทางพุ่นเป็นศิริราชนะ เราต้องซื้อตั๋วก่อนจึงจะเข้าไปในนั้นได้ อยู่วันนี้มีอเมซอนนำได้ สามารถซื้ออเมซอนแล้วก็นั่งเบิ่งวิวพุ่นได้ กินน้ำสักแก้วว่าไปกินน้ำสักแก้วนะ สวัสดีครับ ชามะนาวแก้วหนึ่งครับ
ชามะนาวนะคะหวานปกตินะคะ
ครับผม
100 กรัม45 บาทค่ะ มา100นะคะคุณลูกค้ามีช้อนไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
ครับ
155 บาทค่ะ
นี่ไงอเมซอนท่าพระจันทร์ อ๋อประมาณนี้ ขอบคุณครับ ชามะนาวเดี๋ยวจะลองซีมันจะคืออยู่ลาววะ <laughs> ครับ นี่บ่มีวันนั่งนะ เขาจะลองซีมันเขาจะขายขนมเบื้องหลายได้อยู่นี่ มีห้านกาแฟห้านนี่อย่าง ห้านอาหารห้านนี่อย่างหลายนะ ขนมเบื้องนะ มัด
อะไรคะ
ครับ
เตี๋ยวปลาเย็นตาโฟได้เหลือโต๊ะหนึ่งนะคะนั่งทานได้นะคะ
ครับผม ครับ
เชิญค่ะ ได้โต๊ะหนึ่งค่ะ
นี่ขายสมุนไพรอย่างต่างๆแต่ว่ายังหลายๆห้านยังบ่ทันมาเปิดเถื่อ มังคุด โลละ50 บาท
ไหมคะใหม่ๆขึ้นค่ะ
ครับ กล้วยปิ้งปิ้งกล้วย ทุเรียนขายทุเรียน ขนม ขนมเพียบเลย
ไม่เมื่อวานมันไปกันสองคนนี่ เขาแล้วมันก็เอามา ไม่ ไป แล้วก็ไปเอาจากไป ไม่พงมันไปเมื่อวาน
ตอนสวยๆนี่คนหลายสุดๆทุกคนแถวนี้ เข้าไปทางในนี่ก็จะเป็นทางยางเข้าไปแบบนี้
เพราะว่าเราจะซื้อเครื่องในเลยนะ
เช่าพระ พระเครื่องหลายหลายอยู่นี่ ขนมเบื้องเขาจะขายหลายหลายอยู่นี่ เศร้าๆกับคนก็ยังหลายละคนเริ่มหลายละ พอคนหลายนะขายอย่างก็ได้ขายหมด คนยางผ่านไปผ่านมานี่เอาอย่างมาวางขายก็ได้ขายนะ ปิ้งกล้วย
ได้ครับใส่น้ำไหม อันแยกน้ำ25นะครับ ครับแยกน้ำให้หนู1ชุดค่ะ ไม่เอาน้ำได้20 บาทลูกหั่นไหมหั่นชิ้นเล็กไหม จ้าเอาเป็นลูกให้หนูเลยค่ะ ไม่เอาน้ำไม่อร่อยลูกมีรสชาติเค็มๆหน่อย อันนี้เขาเรียกกล้วยชุบเกลือลูก
อ๋อ
ปลาแรมปลาแรมไงไม่ใช่ว่าเค็มปีนะไม่ใช่ปลาแรมแล้วหวานธรรมชาติคือกล้วยลูก
กล้วยชุบเกลือ อ๋อต้องเอา จุ่มน้ำด้วย
น้ำเนี่ยไม่จำเป็นเลย
อันนี้มันยังไม่สุกใช่ไหม
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วให้มันละอุนิดนึงลูก
ให้มันแห้ง
ให้มันแห้งน้ำเกลือนิดนึงสุกแล้ว
ซอยนี้เปล่า
หาอะไรลูก
ได้ถ้าสมมติ
หาอะไรคะ หา
เย็นตาโฟค่ะ
อ๋อ
เลิกขายแล้ว
เขาเลิกกันลูก
เอาเลิกแล้วเหรอ
ครับเขาอยู่ซอยหน้าอยู่ซอยหน้า
หนูก็ว่า
ตั้งแต่โควิดครับที่แรกลุงเข้าใจว่าช่วงรับปริญญาเขาจะออกไงลูกไม่ออก
จะพายางเบิงแถวด้านหน้านี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะยางเข้าไปทางในครับ นี่วัดมหาธาตุทุกคนวัดมหาธาตุก็เป็นวัดหนึ่งที่สวยงามได้ แต่ PadubDin จะไม่ได้ยางเข้าไปในวิดีโอนี้มันจะยาวเกินไปแล้ว ครับเครื่องนะครับ นี่ยาวไปพุ่น เดี๋ยวพายางเบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยได้ทุกคนบ่ฮู้สิเว้าอย่างหลายได้นะ เราจะมีห้างขายคำก็มี เห็นเขาจะมีขายเงินลาวนำเลย แบงค์ลาวนี่ขายยังไงฮะ อ๋อ 1,000 บาทได้20 บาท แบงค์ละ20 บาท ขอบคุณครับ ใบพันกีบนะเขาจะมาขาย20 บาท ตอนนี้20 บาทเงินไทยถ้าไปแลกอยู่ลาวก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยตอนนี้100มันได้ 50,000 กีบแล้วที่หรอ100 20 บาทได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้จะเป็นท่าเรือมหาราชแล้วนะ ท่าเรือมหาราชเราจะยางเข้าไปเบิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะยางวนออกวนเข้าไปทางพุ่นแล้วก็วนออกไปทางท่าพระจันทร์ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวได้แล้วทุกคนก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะ มี โอ้ ใส่ชุดไทยสวยเลย ที่ในนี้มีห้านอาหารมีห้านกาแฟ ห้านกาแฟเก๋ๆสวยๆเลย แต่มานั่งได้เนี่ย อยู่ท่าเรือมหาราชเนี่ยเคยมานั่งห้านกาแฟเธอหนึ่งนะบรรยากาศดีๆเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเลย ท่าเรือมหาราช น่าจะมีตึกจอดรถอยู่นี่นำ มีห้านอาหาร มีห้านอาหารแซ่บๆอยู่แถวนี้ได้เคยมากินเมื่อตอนมาตอนที่แล้วนะ วันนี้มีน้ำพุ น้ำพุสวยงาม นี่จะมีห้านอาหาร มีห้านกาแฟ มีอย่างอยู่ในนี้ อ๋อมีสตาร์บัคทำโอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจะพาเบิ่งวิวบนนี้ก่อน ลมพัดเย็นสบายเลย พายเอ่ย มหาราช ท่าเรือมหาราช ขอชิงหน่อยนะครับ นี่คือท่าเรือนะครับ อันนี้คือโรงหมอศิริราชเนาะ โรงหมอศิริราชกับอันมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นเป็นอันเดียวกันบ่ฮะ ครับคนไทยถ้าใครดูอยู่ถ้าใช่ช่วยบอกมานะครับ ว่ามหาวิทยาลัยมหิดลกับ โรงพยาบาลศิริราชใช่อันเดียวกันไหม น่าจะใช่อันเดียวกันนะ อันนั้นคณะ พยาบาลศาสตร์นะอยู่ทางพุ่น ท่าเรือ ก็เป็นท่าเรือที่อยู่ติดกันเนาะท่าเรือมหาราชแล้วก็ถัดไปก็เป็นท่าพระจันทร์แล้วจะมีเรือข้ามฟาก อยู่ทางนี้น้ำแล้วก็มาทางนี้จะเป็นวัดระฆังแม่นบ่ อันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังถ้าจื่อบ่ผิดอะ วัดระฆัง วัดอรุณอยู่นี่เบิ่งไปบ่เห็น เนี่ยมีคนเขาจะตั้งเฮือนออกมาแบบนั้นแล้วก็อยู่แถวนั้น เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งวิวอยู่เทิง ท่ามหาราช โอ้สวยงาม เห็นวิวแบบนี้เลย โอ้เพิ่นเฮ็ดงามกว่าเก่านะ เมื่อก่อน ครั้งที่แล้ว Padubdin มาบ่ได้เป็นแบบนี้หรอกก็คือว่าชั้นสองนี่ยังบ่ทันมีเลย อันนี้เขาจะก็มีเป็นชั้นสองเป็นอย่างแบบนี้ งามๆเลยมีห้านอาหารมีอย่างแบบนี้ ทางนี้ก็สามารถย่างไปหาชั้นที่สองของตึกยูโรมนี้ได้เลยเนาะโดยไม่ต้องลงไปยูโรมนะ อ๋อสวยงามสวยงาม สว่างสวยเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ວ້າວ ทุเรียน ทุเรียนยักษ์ ມີຮ້ານນ້ຳ ຮ້ານກາເຟ ນີ້ ຂະໜົມເບື້ອງ ສວຍງາມ ສວຍງາມ ຫຼູຫຼາ ມີຮ້ານກາເຟຫຼາຍຮ້ານເລີຍຈຸດນີ້ ຫຼັກໆກໍຈະເປັນຂອງຫວານ ມີຮ້ານອາຫານໄປນຳ ນີ້ ເຂົາຈະເອົາຕຸກນ້ຳເຮັດ <laughs> ເອົານ້ຳເປັນສີໆໃສ່ ມະຫາລາດ ນີ້ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍມີຂາຍພະ ຢ່າງຕ່າງໆນານາແຖວນີ້ ຂຶ້ນໄປທາງນີ້ກໍເປັນທ່າພະຈັນລະ ມີເຊົ່າພະທັງໝົດເລີຍ ພະເຄື່ອງ ພະເຄື່ອງ ຍັງຈະມີເປັນສິບຊາວຊອຍ ຮ້ອຍຊອຍຕໍ່ໄປ. ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีวงการพระเครื่องใหญ่อันดับหนึ่งในโลกเลยคิดว่า <laughs> หลายอีหลี หลายอีหลี ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนอยู่ในนี่นะ จะแบบหลายอีหลีนะ เป็นซอย เป็นฮอม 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 เป็นฮอมอยู่ในนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกซอยทุกฮอม หลายอีหลี หลายอีหลี
ตรงริมน้ำเด้ ผมริมน้ำ
ດຽວ Padubdin ຈະຍ່າງກັບອອກໄປແລ້ວນະ ເຫັນໄໝ ແຕ່ລະຮ້ານ พระเจ้าสิมีแว่นสำหรับไว้ส่องพระ ส่องเบิ่งเขาเอิ้นว่าหยังก็ธาตุหรือว่าเนื้อของพระที่เอา มาเฮ็ดพระนะ เดี๋ยว PadubDin จะย่างออกไป ทางใหญ่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อยาสมุนไพร แล้วก็จะกลับแล้ว
25 ป่ะ
PadubDin บ่ค่อยปานใดนะเรื่องพระเครื่อง
ทั้งหมด28 บาท
ร้านยาแผนไทยท่าพระจันทร์ ร้านขายยาสมุนไพร คนหลายๆ
ยาตัวไหนทำได้เลยค่ะหมอสิงห์แม่กุหลาบจ้า เป็นยัง
นี่ก็ยาสมุนไพรทั้งหมดเลยนะ มีอันนี้ไหมฮะ ยาอะไรอ่ะ
อันนี้มันผมไม่รู้ว่าซื้อยาอะไรที่ร้านมีพี่แต่มีหลายตัวเป็นยาลูกกรใช่ไหม
ใช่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 
แต่มันมีหลายตัวมีไข่เส้นแล้วก็ปลาหมอ สาวเสมอไซซาตี
อ๋อยาเหมือนกันแต่ว่ามันรักษาหมายถึงว่า ถ้าเราจะเอาแบบไหนต้องเอาแบบนั้น
ใช่ครับพี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาตัวนี้คือยารักษาอะไรพี่
อ๋อ ตอนนี้ PadubDin ก็ซื้อยาได้แล้วนะเดี๋ยวจะเดินทางกลับไปแล้วทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ PadubDin พาทุกคนมา ย่างเลาะเบิง <laughs> แถวแถวท่าพระจันทร์ท่ามหาราชแล้วก็แถวแถวนี้เนาะก็เป็นบรรยากาศในช่วงตอนประมาณ 11 หา 12 โมงตอนเช้า เดี๋ยวจิ้มจังน้อยคนน่าจะหลายแห่งนี้อาจจะคึกคื้นขนาดเลยบริเวณแถวๆนี้เนาะก็จะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปที่ Padubdin จะพาทุกคนเที่ยวชมเบิ่งในกรุงเทพแห่งนี้เนาะก็ไปพบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้สบายดีบ๊ายบาย